มากินเยลลี่กันค่ะทุกคน มีรสสตรอเบอรี่นะจ๊ะ แล้วก็ มีรสองุ่นนะคะ ต่อไปเป็นรสส้มนะคะ มีทั้งหมด 3 รสนะคะ เดี๋ยวน้อยด้าจะกินรสนี้ก่อนนะคะ
ส้ม
อุ้ยลื่นมากค่ะ อุ้ย จะได้กินนี่ รสส้มปกติ ต่อไปรสองุ่นจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มันลื่นยังอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รสสตรอเบอรี่ โอ้ย ได้แล้วทุกคนอ่ะ ได้แล้วค่ะอุ้ยลื่นลื่นลื่น จับนิดนึงแล้วกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมไปหาซื้อดูที่เซเว่นนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆถูกใจหรือไม่ถูกใจเม้นต์มาในใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะสำหรับน้อยด้าคือถูกใจมากๆ บ๊ายบายจ้า